ราชินีแม่พระสง่ายิ่ง เป็นขวัญมิ่งปวงชนคนสยาม แม่หลวงไทยให้ความรักอันงดงาม ทั่วเขตคามต่างเคารพนบบูชา ทุกวันที่ 12 มาสิงหามาศ ประชาราษฎร์ทั่วทิศจิตหันษา เทิดพระเกียรติพระแม่ไว้ในอุรา พระบุญญาเหนือยิ่งสิ่งอื่นใด ศิลปาชีพพระแม่แผ่สืบสาน ทั้งโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ พระองค์ท่านทรงดูแลทั้งใกล้ไกล ทรงห่วงใยในอาณาประชาชน บารมีพระองค์ท่านนั้นแรงกล้า พระปัญญารุ่งโรจน์โสติผล เป็นพลังหนุนนำให้ปวงชน ทั่วทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขใจ เกียรติคุณแม่พระทะสูงยิ่ง แม่เป็นมิ่งให้ประชาได้อาศัย ขอไตรรัตน์ปัดเป่าเหล่าผองภัย อำนวยให้พระชันษาทีคาเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ นิสิต และคณะครูโรงเรียนบาลีสาธิตศึกษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่